สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับรุ่นเพิ่มทรัพย์นะครับออกในปี 2518 นะครับผม เป็นเนื้อเงินลงยาหน้ากาก ทองคำนะครับลงยาน้ำเงินนะครับผมหมายเลขสวยครับหมายเลข6ของหลวงพ่อแม้นวัดหน้าต่างนอกนะครับ ผ่านระยะเวลามาปัจจุบัน 2566 นะครับผ่านระยะเวลามา 8 ปีนะครับเหรียญนี้ นะครับสวยนะครับผม ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยท่านก็เป็น นะครับมหาเทพ จตุโลกบาลนะครับผมที่มีสินทรัพย์มากมายใครบูชาท่านเนี่ยก็นำความร่ำรวยมานะครับซึ่งทรัพย์สินเงินทองเพราะทรัพย์สินท่านเยอะนะครับผู้ผีปีศาจเกรงกลัวนะครับ มีคำกล่าวว่าท่านเป็นนายแห่งยักษ์นะครับคนโบราณนะครับหรือคนชาวพุทธปัจจุบันก็นิยมนะครับบูชาท่าน นะครับถ้าเป็นแบบลักษณะของจีนก็เรียกท่านว่าเป็นเทพ ไฉจิงเอี้ยะนะครับผม ก็คือเทพแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับ ยุคปัจจุบันเนี่ยท่านลงมาช่วยนะครับพุทธศาสนิกชนเนื่องจากมันเกิดภัยพิบัติขึ้นเยอะนะครับ มีภัยพิบัติไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาตินะครับไม่ว่าภัยสงคราม ภัยเศรษฐกิจ นะครับ ภัยโรคระบาดต่างๆท่านก็ลงมาสงเคราะห์อนุเคราะห์นะครับ ผู้รู้ทางจิตวิญญาณนะครับกล่าวว่าท่านได้บัตเจ็ตในงบประมาณลงมาเพียบท่านก็เลยลงมาช่วยพุทธศาสนิกชน นะครับไทยบูชาท่านก็มีประสบการณ์ร่ำรวย นะครับโชคลาภต่างๆเยอะแยะเลยนะครับ นี่เป็นด้านหลังนะครับหมายเลข6นะครับเหรียญนี้หมายเลขสวยหมายเลข6แล้วก็ต่อโค้ดมรัศมีก็คือแม้นั่นเอง หลวงพ่อแม้นี่ก็เป็นศิษย์นะครับ สายหลวงพ่อจง นะครับวัดหน้าต่างนอกศึกษาตำราหลวงพ่อจง นะครับเคยเจอหลวงพ่อจงนะครับในยุคนั้นเหมือนกันแล้วก็เป็นศิษย์ของพระเกจิอีกหลายสายนะครับอีกหลายท่านถ้าใคร นะครับติดตาม ข้อมูลข่าวสารทางด้านนี้ก็จะทราบดีนะครับ องค์นี้สวยนะครับผมหน้าเลี่ยมห้อยบูชามาก เป็นลักษณะหยดน้ำนะครับผม ออกแบบดีไซน์ได้สวยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านเดี๋ยวอีกนิดนึงครับมาพร้อมกล่องเดิมๆ กล่องกำมะหยี่เดิมนะครับท้าวเวสสุวรรณ เพิ่มทรัพย์วัดหน้าต่างนอก ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแล้วท่านจะไม่พลาดนะครับ ทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับ สวัสดีครับ